สวัสดีค่ะ มีรถครอบครัวสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Avanza หนึ่งจุด ห้า จี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก ค่ะ รถสวยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ เบาะสามแถวค่ะ มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ นี่ค่ะ แอร์ตอนบนนะคะ กว้างขวางนั่งสบาย สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ ผ่อนสบายๆ เจ็ดพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้ละได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยกว้างขวางนั่งสบายแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เบาะสามแถวเบาะพับได้ต่างหากนะคะ เดี๋ยวแอมพับให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เบาะสามารถพับได้นะคะ เอาไว้ขนของนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดได้เต็มเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ อะไหล่ก็หาง่ายนะคะ ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากค่ะ ขับง่ายขับสบายค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ Toyota Avanza นะคะ หนึ่งจุด ห้า จี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบหก ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทเองค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ